สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาทำหมูทอดต้นหอมค่ะ หมูนุ่มๆ หอมต้นหอมมากๆเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋ยด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาหมักหมูกันก่อนเลยค่ะ เตรียมกระมัง ใส่หมูลงไป 70 กรัม ให้เรานำหมูนะหั่นเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ ซีอิ๊วขาว 50 กรัม น้ำตาลทราย 50 กรัม น้ำมันมะพร้าว 50 กรัม เราจะใช้ทุกอย่างอย่างละ 50 กรัมค่ะ เกลือ 1 ช้อนชา น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะ แล้วให้เราขยำทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ น้ำมันจะเป็นตัวช่วยนะทำให้หมูของเรานุ่มค่ะ ให้เรานวดจนกว่าน้ำตาลทรายของเราจะละลาย เมื่อน้ำตาลทรายของเราละลายแล้ว น้ำมันน้ำส้มสายชู เป็นตัวช่วยทำให้หมูของเรานุ่มขึ้นค่ะ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลย น้ำค่ะ น้ำสะอาด 100 กรัมใส่ลงไปเลยค่ะ ไอตัวน้ำเนี่ยจะเป็นตัวทำให้หมูของเราพองค่ะ เมื่อเขาพองบวมน้ำทำให้หมูของเรานุ่มค่ะ วันนี้หมูของเราจะนุ่มโดยที่เราจะไม่ใช้สารเสริมใด ๆ เลยค่ะ น้ำของเขาจะแฉะแบบนี้นะ ให้เรานวดไปจนกว่าเขาจะเริ่มแห้งค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนสังเกตดูค่ะอุ๋ยนวดจนน้ำเขาเริ่มแห้งแล้วเห็นไหมเริ่มจะเป็นแบบนี้แล้วค่ะ ให้เรานะซีลฝาปิดเลยค่ะ แล้วหมักไว้ในตู้เย็น 1 คืนค่ะ หรืออย่างน้อย 8 ชั่วโมง หลังจากที่เราหมักไว้ 1 คืนค่ะ ก็ประมาณ 8-10 ชั่วโมงค่ะ เราก็จะได้หมูแบบนี้เลยนะ ใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้เลยค่ะ แล้วเราก็มานี่เลยขั้นตอนต่อไป ให้เรานำต้นหอมค่ะ 5-6 ต้นนำมาซอยค่ะ แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วให้เราเค้าค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนสังเกตเมื่อวานวันก่อนที่เราจะนำไปแช่ตู้เย็นน่ะเขายังมีน้ำแบบแฉะๆอยู่เลยเนาะแต่มาตอนนี้เขาแห้งเลยค่ะเห็นไหม ไม่มีน้ำเลยนะ แห้งเลย ทำให้หมูของเรานุ่มเลยค่ะ เมื่อเราเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้ว ตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ1 ฟอง และแป้งมันค่ะสำหรับแป้งมันนะอุ๋ยใช้100 กรัมค่ะ หรือใครใช้ช้อนตักก็ประมาณสัก6 ช้อนนะช้อนกลาง คลุกทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ แล้วใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมันร้อนค่ะ ให้เรานะ ใส่หมูค่ะ ลงทอดเลยค่ะ หมั่นคนเลยค่ะ เขาจะได้เหลืองสวยนะ เมื่อสีเหลืองสวยตามที่เราต้องการแล้ว ให้เราตักขึ้นเลยค่ะ หมูนุ่มๆ หอมต้นหอมมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ